ภาพที่ทำให้แฟนผีรู้สึกแช่มชื่นใจจากชัยชนะเหนือวีแกนเมื่อคืนนี้เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเอาชนะวีแกนได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของศึก เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าวีแกนเนี่ยตอนเนี้ยเขาตกไปอยู่ในระดับลีกวันแล้วหรือว่าดิวิชั่นสามของประเทศอังกฤษนะครับแล้วชัยชนะเนี่ย เอ่อผมก็พูดตรงๆนะว่ามันก็คงไม่ได้ทำให้แฟนผีรู้สึกว่าเออมันกระชุ่มกระชวยหัวใจมากมายสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมเชื่อนะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นแมนยูไนเต็ดชนะขาดมากกว่านี้นะครับและมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะเมื่อเทียบกับการจัดตัวของเอริกเทนฮากนะครับที่เรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มมากนะครับเพราะเดือนมกราคมเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมที่จะลงสนามแค่สองนัดเท่านั้นและนี่ก็คือหนึ่งในนั้นและเกมต่อไปคือการเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการ rotation กลุ่มกำลังอะไรมากมายนะครับและที่สำคัญนะฮะเกมล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดลงสนามเนี่ยแม่งดันแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเกมนี้เนี่ยแฟนผีก็ต้องอยากเห็นชัยชนะที่สวยหรูจากทีมของตัวเองแหละครับ และการจัดใหญ่จัดหนักขนาดนี้นะฮะโอ้โหมันควรจะเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ดชนะสัก สามสี่ศูนย์ อะไรแบบนี้เป็นการซ้อมเกมรุกไปเลยนะครับแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเมื่อเราไปดูจากสถิติ เกมรุกโดยรวมของเกมนี้นะฮะที่แมนยูไนเต็ดมีโอกาสได้ลุ้นประตูถึงสามสิบสามครั้งด้วยกันนะครับเป็นการยิงเข้ากรอบไปถึงสิบสี่ครั้งนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าได้มาแค่สองประตูและสองประตูที่ได้มาเนี่ยนะครับ ใครที่ได้ดูเกมก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้มาจากการ เอ่อเรียกว่าโชว์เกมรุกโชว์ทีมเวิร์กที่มันการต่อบอลสวยงามเข้าไปยิงประตูอะไรแบบเนี้ยนะครับพอลูกแรกนะมันก็เป็นประตูจากการยิงไกลของดิโอโก้ดาโลนะครับส่วนลูกที่สองเนี่ยก็เป็นประตูจากจุดโทษของบรูโน่แฟร์นันด์สนั่นเองนะครับ อ่ะก็เป็นว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยชนะตามเป้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะ คู่แข่งในรอบหน้าเนี่ยมัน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 ไม่ได้ไม่ได้แข่งมากด้วยผมจำได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่ามันเป็นเป็นทีมไหนนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันถึงเอ่ออีกภาพหนึ่งที่ผมเห็นในเกมนี้แล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเอ่อในจังหวะที่กล้องเนี่ยเขาแพนไปนะครับมันก็มีภาพผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนั่งอยู่รวมกันกระจุกเดียวกันเลย นะครับจากภาพเนี่ยนะฮะก็เอ่อเป็นแพทริกสจวตนะครับจากซ้ายไปขวานะก็จะเป็นแพทริกสจวตนะครับเป็นเดวิดกิลนะฮะเป็นเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของชองโคลดบองนะครับคนเหล่านี้เนี่ยครับคือทีมงานบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคุณแพทริกสจวตเนี่ยนะฮะเข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ ชั่วคราวนะครับแทนที่ของจออ่าของเอ่อคุณอะไรนะริชาร์ดอาร์โนนะครับที่อำลาตำแหน่งไปนะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่รักษาการอยู่ส่วนเดวิดกิลเนี่ยนะครับ โอ้โหก็บอกว่าเป็น อดีต ซี อี โอ ขวัญใจของแฟนผีเลยในยุครุ่งเรืองที่ทำงานคู่กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมานั่นเอง ส่วนเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยก็เรียกว่าเป็น คน คนรู้คนรู้มือของทางด้าน เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของใหม่ของแมนยูไนเต็ดและคนสุดท้ายก็คือชองโคลดบอง ที่เขาว่ากันว่าจะเป็นว่าที่ ซี อี โอ ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ถามว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่แช่มชื่นใจยังไงล่ะครับอ่าก็ก่อนหน้านี้นะฮะมันมีข่าวว่าทาง อี ดี ออส เนี่ยนะครับตั้งใจที่จะเอาคนเก่าคนแก่ของสโมสรนะครับสองชื่อที่เข้ามาได้ยินมานะครับนั่นก็คือ เดวิดกิลแล้วก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเข้ามานั่งเป็นที่ปรึกษานะครับเพื่อที่จะร่วมในการ เขาเรียกว่าทำงานร่วมกัน ด้วยแนวคิดของภูมิปัญญาคนยุคก่อนกับแนวคิดของคนยุคใหม่ให้มันผสมผสานกันและผลักดันสโมสรให้มันพัฒนารุดหน้าไปกว่าเดิม นะครับเดวิดกิลเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเราแทบจะไม่เห็นเขาเข้ามามีบทบาทหรือว่าได้อยู่ในคลุกวงในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมรู้สึกว่า เขาเขาน่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับการทำงานของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับแล้วมันก็มีข่าวออกมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วแหละครับว่าที่เดวิดกิลเนี่ยเข้ามาคลุกวงในสโมสรมากกว่าเดิมณเวลานี้หลังจากที่อินออสเข้ามาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับนี่คือภาพฝันอันดีนะครับเพราะเดวิดกิลเนี่ยเป็นคนที่รู้ลึกตื้นหนาบางของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างดีก็ทำงานประสบความสำเร็จมากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับถ้าเขาเอาประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาช่วยอินีออสผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะกลับมาลืมตาอ้าปากเป็นสโมสรที่ สง่างามได้ครั้งหนึ่งนะครับเพราะผมเชื่อว่าคนพวกนี้ที่เข้ามาในอินออสตั้งใจจริงครับเขาไม่อยากจะเอาชื่อตัวเองมาทิ้งเลยครับแล้วสโมสรแมนเชสเตอร์ก็เป็นทีมเชียร์ของเซอร์จิมแรดคลิฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีที่สุดต่อสโมสรเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟก็ยินดีที่จะทำนะครับและเราเมื่อเราได้เห็นภาพแบบนี้ออกมาแล้วนะครับโอ้โหมันทำให้รู้สึกรู้สึกดีอะรู้สึกช่ำชื่นหัวใจนะครับพอๆกับผลการแข่งขันในสนามเลยก็แล้วกันนะครับผมว่าแบบนั้นนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับลงความเห็นกันมาได้เลยนะครับ